สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป ห้า ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด หกจุดสอง หน้า สามสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของเส้นขนานค่ะ ก่อนอื่นที่เราก่อนที่เราจะไปเรียนเส้นขนานเนี่ยเราจะมาเรียนการตั้งฉากของเส้นกันก่อนนะคะ ว่าการตั้งฉากเราต้องสร้างยังไงให้มันง่ายเนาะเรามาดูกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้สร้างเส้นตั้งฉากตามข้อกำหนด จะมีสี่ข้อย่อยให้เราฝึกทำนะคะ เรามา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งย่อยบอกว่าให้สร้างส่วนของเส้นตรงจอฉอให้ตั้งฉาก อันนี้คือสัญลักษณ์ตั้งฉากนะคะ ให้ตั้งฉากกับเส้นตรงบปนะคะ อันนี้อ่านว่าเส้นตรงบปที่จุดจอ วิธีการง่ายที่สุดเลยนะคะ ใช้อุปกรณ์นี้ค่ะ ไม้โปรเทคเตอร์ เพราะว่าตรงมุมเนี่ยเป็นมุมฉากอยู่แล้ว วิธีง่ายที่สุดก็คือวางนะคะ ขยับนะคะ ให้ตรงฐานด้านล่างเนี่ย ให้ชนกับเส้น เส้นตรงบปพอดี แล้วก็ วางสันอีกขอบนึงนะคะ ให้เจอจุดนะคะ เราเจอแล้วเนาะแบบนี้เนาะ ให้เด็กๆลากเลยค่ะ ลากเส้นเลยค่ะ แบบนี้นะ ให้เจอจุดเพื่อจะลากเชื่อมนะคะ จากจุดลงมาหา ตรงที่ตั้งฉากนะคะ ลากลงมาตั้งฉากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ง่ายที่สุดคือแบบนี้ใช้อุปกรณ์เนี่ยอย่างเงี้ยง่ายที่สุดเลย เกิดการตั้งฉากแล้ว ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ตรวจเช็คอีกทีนึง โดยวางอุปกรณ์แล้ววัดดูค่ะ วัดมุมค่ะว่า จากแขนนี้นะคะ แขนปอปลาเนี่ยไปหาฉอชิงเนี่ยก็ เก้าสิบ องศาพอดีเป๊ะเลยตั้งฉากกันนะคะ ตั้งฉากกันที่จุดจอ เกิดจุดจอ ใส่จุดจอไว้แบบนี้ แค่นี้ง่ายๆเลยค่ะ ต่อเลยนะคะ ข้อที่สอง สร้างส่วนของเส้นตรง เอ็น แอล ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี นะคะ ให้ตั้งฉาก โดย โดยที่มีจุด N มาไว้ตรงนี้ เอ็น แอล ก็คือต้องหาตัว L นะคะ โดยที่ง่ายที่สุดเลยก็คือแค่นี้ค่ะ วางนะคะ วางอุปกรณ์ที่เป็น มุมฉากตรงนี้นะคะ สันเนี่ยเป็นมุมฉากตรงมุมเนี่ยนะคะ แล้ววางนะคะ แล้วก็ นี่เลย ลากจากจุดจุด N นะคะ ขึ้นมาสักเล็กน้อยค่ะ เขาไม่ได้กำหนดระยะเนาะ เราก็ลากขึ้นมา ลากออกมานะคะ ต้องตั้งฉากนะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ต้องจับให้มั่นคงนะคะ แล้วก็ลากออกมาประมาณนี้เนาะ อ่า ครูฝ้ายก็จะจดไว้ตรงนี้ นี่ ก็คือส่วนของเส้นตรง เอ็น แอล ที่ตั้งฉาก ใส่สัญลักษณ์ตั้งฉากด้วย ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี เรียบร้อยแล้วนะ อ่า มาต่อในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามให้สร้างส่วนของเส้นตรง เอ อี ที่ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม ที่จุด S ไม่ได้กำหนดอะไรมาให้เราก็สร้างก่อนก่อนเลยอันแรกนะคะ ส่วนของเส้นตรง เอ อี ครูฝ้ายขอเขียนเป็นแนวนี้ง่ายสุดนะคะ ตั้งชื่อ ส่วนของเส้นตรง เอ อี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม ที่จุด S นะคะการตั้งฉากนะคะ ทำอย่างนี้เลยง่ายสุดนะคะวางแบบนี้ให้เป็นฉาก เพราะว่าอันนี้มันฉากอยู่แล้วนะคะเป็นมุมฉากอยู่แล้วก็ลากนี้ อันนี้เป็นมุมฉากนะคะ เค เอ็ม ที่จุด S จุดตัดคือจุด S ครูฝ้ายขอลากเชื่อมต่อลงมาให้มันยาวมาเกิดการตัด เกิดขึ้น อันนี้นะคะส่วนของเส้นตรงใหม่นะที่ตั้งชื่อคือ เค เอ็ม ตัดกันที่จุด S เรียบร้อยแล้วค่ะง่ายๆเลยนะคะเกิดการเป็นมุมฉากแบบนี้นะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้คือฝึกการสร้างเส้นตั้งฉากนะคะถ้าไม่แน่ใจเอามาตรวจสอบนะคะใช้อุปกรณ์อีกอีกอันนึงนะคะตรวจเช็คดูว่าเก้าสิบองศาจริงไหมเนี่ยจริงพอดีเลยวิธีง่ายๆครูฝ้ายก็เลยพาทำใช้ตรงนี้นะคะง่ายสุดเลยนะคะข้อที่สี่ค่ะ สร้างเส้นตรงบยให้ตั้งฉากกับเส้นตรงวสที่จุดก ก่อนอื่นก็ ลากเส้นตรงเลยนะคะเส้นตรง บยนะคะเส้นตรงนี้จะมีหัวลูกศรด้วยนะคะ บอใบไม้แล้วก็ยอยักษ์ ตั้งฉากกับเส้นตรงวสที่จุดก เส้นตั้งฉากก็จะต้องมีแนวนี้นะคะ เกิดฉากนี้ก่อน มีมุมฉากเกิดขึ้นขอลากต่อให้มันยาวลงมาให้มันเกิดการตัดนะคะ เส้นตรงวส ที่จุดกจุดนี้จุดตัดคือจุดก แบบนี้ค่ะง่ายๆเลย โอเคได้แล้วเนาะเหมือนกับข้อที่สามเลยแต่ข้อที่สามเนี่ยมันจะเป็นส่วนของเส้นตรงแต่ว่าข้อสี่เป็นเส้นตรงก็ความหมาย คือวิธีการทำเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะไม่ยากนะคะง่ายๆอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันใน หน้าสามสิบเจ็ดเลยนะคะของแบบฝึกหัดนี้เนาะข้อที่สองใหญ่ค่ะจะมีห้าข้อย่อยนะคะอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะตรวจสอบเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ว่าตั้งฉากกันหรือไม่เพราะเหตุใดถ้าตั้งฉากกันให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากด้วยนะคะการตรวจสอบค่ะวิธีง่ายที่สุดคือใช้อุปกรณ์นี้แต่ว่าใครจะตรวจสอบโดยใช้เครื่องวงกลม ก็ได้นะคะเก้าสิบองศาค่ะดูง่ายๆเลยเนาะอ่ะมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ ตรวจเช็คดูซิว่า ตัดกันแบบนี้แล้วตั้งฉากไหมเอ่ยมาตรวจสอบนะคะ ถ้าตั้งฉากให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากด้วย แต่ถ้าไม่ตั้งฉากก็เขียนคำว่าไม่ตั้งฉากนะคะ ครูฝ้ายตรวจสอบง่ายๆเลยดูที่จุดตัดค่ะ จุดตัดเนี่ยเป็นมุมฉากไหมเอ่ย ดูนะคะ ไม่เป็นใช่ไหม ถ้าใช้อุปกรณ์นี้วัดก็ไม่เป็น ถ้าใช้อุปกรณ์นี้ลองวัดดูนะคะ จุด H เป็นจุดกึ่งกึ่งกลางนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าตั้งฉากจะต้องไปชนกับเส้นที่ เก้าสิบ องศา แต่อันนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น เส้นตรง ซี ดี เขียนสัญลักษณ์นะคะ เส้นตรง ซี ดี ไม่ ตั้งฉาก กับเส้นตรง เอฟ อี แบบนี้ เพราะว่าอะไรคะ บอกเหตุผลด้วย เพราะ เส้นตรง ซี ดี นั้น ตัด เส้นตรง เอฟ อี ที่จุด H ใช่ไหมคะ ที่จุด H แล้วมันเป็นมุมฉากไหมคะ ไม่เป็นมุมฉาก ถ้าเป็นมุมฉากจะตั้งฉากกัน แต่อันนี้ไม่เป็นมุมฉากนะคะ ก็เลยไม่ตั้งฉากกันนะคะ ข้อที่สองค่ะ เช็คค่ะ เช็คจุดตัดเป็นหลักเลยค่ะ จุด R นี้นะคะ เป็นมุมฉากพอดีเลย ดูในรูปนะคะ ครูฝ้ายใช้อุปกรณ์นี้พาเราดู เป็นมุมฉาก เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้น เขียนว่า เส้นตรง เอ็ม โอ ตั้งฉากค่ะ คำว่าสัญลักษณ์การตั้งฉากนะคะ ให้ขีดเหมือนตัว T T กลับกลับหัวนะคะ ตัว T เอาตรงหัวลงมานะคะ ตั้งฉากกับ หรือถ้าใครอยากเขียนเต็มๆก็ได้นะคะ แต่ว่าครูฝ้ายจะพาเขียนสัญลักษณ์เนาะ ตั้งฉากกับเส้นตรง ไอ เค เพราะว่าอะไรคะ เพราะ เส้นตรง เอ็ม โอ นั้น ตัด เส้นตรง ไอ เค ที่จุด R เป็นมุมฉาก แบบนี้นะคะ ต่อเลยเนาะ ข้อที่สามค่ะ เช็คค่ะ เช็คจุด Y ที่เป็นจุดตัด มันไม่เป็นมุมฉากใช่ไหม เห็นชัดเจนเลยว่าไม่เป็นมุมฉากนะคะ แบบนี้นะ ดูที่ครูฝ้ายชี้ด้วย เพราะฉะนั้น ส่วนของเส้นตรงค่ะ ส่วนของเส้นตรง ที วี ส่วนของเส้นตรงจะไม่มีหัวลูกศรนะคะ ไม่ ตั้งฉาก กับ ส่วนของเส้นตรง พี คิว เพราะว่า ส่วนของเส้นตรง ที วี นั้น ตัด ส่วนของเส้นตรง พี คิว ที่จุด Y ใช่ไหมคะ ที่จุด Y ไม่เป็นมุมฉาก นี่ นะคะ ต่อเลยนะ เช็คค่ะ เช็คข้อที่สี่ ที่จุดตัด S ค่ะ จุดตัด S เป็นมุมฉากด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตั้งฉากเลยนะ เขียนสัญลักษณ์เลยค่ะ ส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ นะคะ ส่วนของเส้นตรงจะไม่มีลูกศรนะ ตั้งฉากกับ ส่วนของเส้นตรง เอ็น พี เพราะว่าอะไรคะ เพราะ ส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ นั้น ตัด ส่วนของเส้นตรง เอ็น พี ที่จุด S เป็นมุมฉาก แบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อในข้อที่ห้านะคะ เช็คค่ะ เช็คเลยง่ายๆ เช็คที่จุด K จุดตัดนะคะ เป็นมุมฉากแบบนี้เลย อย่างนี้คือเป็นมุมฉากนะคะ ดังนั้นเราก็เขียนได้เลยว่า รังสีค่ะ ถ้ามีหัวลูกศรหัวเดียวคือรังสีนะคะ รังสี อี จี นะคะ ตั้งฉากกับ รังสี บี ดี เพราะว่า รังสี อี จี นั้น ตัด รังสี บี ดี ที่จุดอะไรคะ จุด K จุดตัดจุด K นี่นะคะ จุด K เป็นมุมฉาก เท่านี้เองง่ายๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง หน้า สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไป รอติดตามชมแบบฝึกหัด หกจุดสาม กันนะคะ ครูฝ้ายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ